ต่อค่ะ ต่อจากเมื่อกี้เนาะ ใครที่ผ่านมาใหม่เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะ เข้าที่โปรไฟล์จิ้มเข้าเลยแล้วก็กดติดตามเลยนะ นี่เป็นไลฟ์สด นี่แล้วทำไมเธอไม่ล็อกให้ฉันเนี่ย อืม เป็นพลังงานของคนที่ปลดปล่อยดวงวิญญาณ ปลดปล่อยดวงวิญญาณหรือจิต เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ปล่อยให้จิตวิญญาณของเรามันสบาย ชิวๆอะช่วงเนี้ย อะไรหนักๆก็ปล่อยวางเนาะ อ่า สามดาบแสดงว่าเนี่ยมันขยาย High Priestess การที่ถูกทำร้ายจิตใจแม้ว่าจะรอบข้างใครก็ตาม เนี่ยเนี่ยเนี่ยการกรีดร้องถูกถูกถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ถ้าเป็นความรักอยากจะบอกบอกได้ว่า โอ้ย ฉันเจ็บปวดเหลือเกินกับความรักครั้งนี้ ซึ่งอาจจะเป็นคุณไปทำเขาหรือเขาไปทำคุณก่อนก็ไม่รู้ก่อนหน้าเนี่ย <laughs> หรือในอดีตของคุณเนาะ คุณปลดปล่อยพลังงานของความเจ็บปวดได้แล้ว ถ้าทำเรื่องคนรอบข้างหรือที่ทำงานที่บ้าน ให้ทำให้คุณเสียใจเจ็บปวด รวดร้าวเลยแหละ อย่างรวดร้าว อย่างรุนแรง ก็มีการได้ปลดปล่อยพลังงานตรงนั้นไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะ สามเหรียญ เอ่อ ถ้าเป็นความรักเนี่ย แสดงว่าแต่ก่อนเนี่ย เคยหยุดที่คำว่าเพื่อน พูดก็แบบประมาณว่า โอ้ย มันทำลายจิตใจเหลือเกิน ไม่ใช่ อาจไม่ใช่ใช้คำนะ แต่อาจจะเป็นในเรื่องของ คือมันไปต่ออาจจะไปได้ยากเนาะ เพราะมันเหมือนไม่ มันไม่มีไพ่ของการ action ที่จะไปไหน ก็มีแต่นิ่ง ก็มีแต่ทำอะไรเหมือนเดิม มีแต่เจอแต่อุปสรรคปัญหา ถ้าเกิดเป็น Hanged Man เนี่ย อาจจะเป็นด้วยคำพูดคำคน ถ้าคุณไปคุณ